สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
พี่พี่เอ็มออนลือชานะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเป็นเดิมทีพี่เป็นไตเสื่อมอยู่แล้วค่ะเป็นไตเสื่อมระยะสามหมอตรวจว่าเป็นระยะสามแล้วก็มันก็ เออหมอก็ไม่มีวิธีรักษาหรอกนะคะหมอก็ก็รอจะเป็นระยะสี่ระยะห้าพอถึงระยะห้าเนี่ยต้องฟอกไต ทีนี้อืมก็รู้จักก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ ลองสอบถามดูก็เห็นว่าญาติแม่เหรอคะแม่หรืออะไรของคุณธวัชชัยนะ
แม่ผม ก็เป็นไตเสื่อมเหมือนกัน
ก็เป็นเป็นไตเสื่อมเป็นไตเสื่อม
ก็ทานถั่งเช่า
ค่ะก็ทานถังพี่วันสองวันแรกเลยแหละค่ะที่รู้สึกก็คือ พอทานเสร็จเนี่ยตื่นขึ้นมาวันนั้นน่ะรู้สึกเบาตัว รู้สึกเบาตัวแล้วก็
กระปรี้กระเปร่า
กระปี้กระเป๋าเออมันกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงอ่ะมันเบาตัวค่ะรู้สึกตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยรู้สึกเลยค่ะ เอ่อก็คิดว่าเออมันมันจะดีมันถ้าจะดีกับตัวเองแล้วก็ กินข้าวได้เยอะ แล้วก็
และมีคนทัก
เอ่อมีน้องที่สนิทกันมาวัดด้วยกันเนี่ยเขาก็จะทักเราบอกว่า คือมันมันหิวข้าวอ่ะมันกินข้าวได้เยอะขึ้น
หน้าตาผ่องใส
เขาบอกสงสัยสงสัยพี่อิ๋วเนี่ยถูกกับถั่งเช่าแน่ๆเลย
ครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะเพราะว่ากินข้าวได้เยอะแล้วหน้าตาสดใสขึ้น
ทานมากี่เดือนแล้วพี่
อ๋อพี่ทานมาเดี๋ยวนะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่สองค่ะ
ชุดที่สองก็เข้าสู่เดือนที่สอง
ชุดที่สอง ใช่ค่ะ
แล้ววิธีทานพี่ทานยังไง
พี่ทานทานตื่นมาก็เช้าเม็ดหนึ่ง
ครับ
เช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็ก่อนนอนเม็ดหนึ่ง แล้วก็เอ่อตัวชาเนี่ยพี่จะชงตอนเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันก็จะชงกินค่ะแล้วก็ช่วงเย็นอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็สามถึงห้าแค่นี้
แล้วล่าสุดนี้ได้ไปตรวจค่าทางไตไหม
ตรวจค่าใช่ไหมคะ
ครับ
ตรวจค่านี่ก่อนที่พี่จะทานถั่งเช่านี่ ตัว อี จี เอฟ อาร์ ห้าสิบหก จาก ที่ก่อนก่อนตรวจนี่จะประมาณ ประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ดประมาณห้าสิบแต่แรกๆก็สี่สิบกว่าค่ะ
คือหนัก
หนักค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้น
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วคือ
ผมขึ้นมาเป็นสิบเลยนะ ถ้าบอกว่าสี่สิบกว่ากับขึ้นมาห้าสิบคือดีขึ้นมา
เออนี่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นว่างั้นนะ
ดีขึ้นค่ะคือค่าเลือดผ่านไตได้เยอะขึ้นค่าอี
อ่า
จี เอฟ อาร์ นี่ก็คือค่าเลือดผ่านไต
ครับ
เมื่อก่อนนี้เลือดจะผ่านไตได้น้อย
อ่า
ค่ะได้น้อยกว่าห้าสิบตอนนี้เลือดผ่านไตได้เยอะขึ้นได้มากกว่าห้าสิบ
แล้วตัวอื่น ตัวอื่นมีไหม
ตัวอื่น
มีหมอได้แจ้งไหมในรายละเอียดในใบตรวจไหม
ตัวอื่น อืมก็จะมีค่า อะไรนะครีเอตินีนครีเอตินีนนี่ก็คือของเสียในเลือดของเสียในเลือดนี่ครีเอตินีนนี่นี่หนึ่งจุดห้า อ่าตัวสูงสุด maximum นี่หมอจะไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า แต่เราเน่ะเกิน หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปแล้วล่ะ
เมื่อก่อน
ใช่หนึ่งหนึ่งจุดเก้าเลยนะคะ
แล้วหลังหลังหลังจากทานถั่งเช่ามาแล้วตรวจเป็นไง
ตอนนี้คือมันอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะพ่อเนาะ ในประมาณนั้นนะคะ
แล้วหมอชมไหม
หมอ หมอเขาบอกว่า คือตอนแรกไปหาหมอหมอเฉพาะทางเนาะตอนที่เราเจอไปหาหมอเฉพาะทางเนี่ยหมอก็นัดนัดทุกสามเดือน ตอนหลังเนี่ยค่าไตเราดีขึ้นหมอบอกว่า พี่พี่ไม่ต้องมาก็ได้แล้วนะเขาบอกเนี่ยอ้าวทำไมล่ะคะคุณหมอค่าไตพี่ดีขึ้นแล้วหมอบอกเนี่ย
อ่าครับ
ค่าไตพี่ดีขึ้นแล้วไม่ต้องมาก็ได้อุ้ยหมอให้พี่มาหน่อยให้พี่จะมาเช็คไต
เช็คไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ่ามางั้นก็สักหกเดือนแล้วกันหกเดือนมาทีแล้วกันใช่ใช่
โอ้นัดออกไปยาวเลยทีนี้ ก็แสดงว่าดีขึ้นพอใจมากหมอก็พอใจ
ดีขึ้น หมอก็พอใจค่ะแล้วก็
อันนี้คือประสบการณ์จริง
พยาบาลหน้าห้องเขาบอกว่าพี่ดีใจด้วยเหรอผู้ป่วยเหรอพี่พอใจมากเลย
ครับขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ
ครับขอบ